อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมมีไพ่อยู่สำรับหนึ่งนะครับ เป็นไพ่ bicycle นะครับ เป็นไพ่ bicycle สีแดงนะ โอเคนะครับ นี่เป็นโจ๊กเกอร์กับ โจ๊กเกอร์นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้ไพ่แค่ หนึ่งใบนะครับสองใบ โอเค ผมใช้ก็คือมี หนึ่ง สอง สามและสี่นะครับ วางทีละตัวสี่ นะครับ สาม สองนะครับและ หนึ่งนะ เดี๋ยวนับให้ดูนะครับว่ามันมีอยู่ หนึ่ง สอง สามและสี่อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับนะ ถ้าผมนะครับดีดนิ้วอย่างนี้หนึ่งทีนะดูช้าๆนะครับถ้าผมดีดนิ้วหนึ่งที อย่างนี้นะครับ ไพ่ใบเลข มันจะมีไพ่คว่ำหน้าลงคือไพ่ใบเลขหนึ่งนะครับจะคว่ำหน้าลงอ่าอีกทีนะครับช้าๆคนมองไม่ทัน นะอีกทีนะครับผมดีดนิ้วอีกทีหนึ่ง ไพ่ใบที่ เอาละครับสิเอาละสิไพ่ใบที่สองก็จะคว่ำหน้าลงนะครับแต่ไพ่ใบที่หนึ่งก็จะหงายหน้าขึ้นมาเหมือนเดิม โอเคนะอ่าอีกทีอีกทีก็ได้นะ ดีดนิ้วอีกทีหนึ่งนะครับ ไพ่ใบที่ โอเค ก็จะคว่ำหน้าลงเหมือนกัน เลขสามนะครับ อ่า ถ้าผมดีดไพ่ โอเคครับไพ่ทุกใบก็จะหงายหน้าขึ้น นะครับ เสร็จ ถ้าผมดีดนิ้วอีกทีหนึ่ง ไพ่ใบ เลขสี่ก็จะคว่ำหน้าลง โอเคนะครับอ่า เดี๋ยวใช้ดูช้าๆช้าๆนะ โอเคไหมโอเคนะครับจะเอาเลขสี่เนี่ยใส่ไว้ใบ สุดท้ายอย่างนี้ ปึ๊บใส่เข้าไป นะครับไพ่ทุกใบก็จะหงายหน้าขึ้น อ่าแต่สิ่งที่มันแปลกนะครับเมื่อกี้เราเล่นใบอะไรกันครับเมื่อกี้ว่าเราเราเล่นไพ่สีข้างหลังนะครับเราเล่นไพ่สีแดงกันใช่ไหม แต่ตอนเนี้ย สีแดงนะครับมันได้ หายไปแล้วแล้วกลายเป็นสีน้ำเงินนะโอเคนะครับแล้วไพ่ทุกใบเมื่อกี้ที่เราเล่นเป็นสีแดงกันนะครับมันจะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยอ่าขอบคุณมากครับ